เป็นผู้ที่อยู่ในการคุ้มครองของกฎหมายนั่นเองครับ หอพักก็เช่นเดียวกันครับเวลานี้หอพักเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินครับ หอพักผู้ที่ประกอบการหอพักทั้งหลาย จะต้องมาขออนุญาตต่อทางราชการนะครับ โดยเฉพาะยิ่งมาที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งเป็นหน่วย งานที่ให้บริการในการจดทะเบียนหอพัก ถ้าท่านไม่จดทะเบียนหอพักก็ต้องรับผิดนะครับ มีทั้งโทษจำโทษปรับ แล้วก็มีเงื่อนไขอีกนะครับผู้ที่จดทะเบียนแล้วก็ต้องแยกชายหญิงออกจากกันนะครับไม่ใช่ไปอยู่ปะปนกัน ในขณะเดียวกันก็ จะต้องรายงานโดยเฉพาะยิ่งทำสมุดทะเบียนผู้พักทั้งหลาย นะครับแล้วก็ ถ้าท่านไม่ดำเนินการก็คงจะต้อง ปรับแล้วก็จำคุกกันไป ในส่วนของผู้ที่ละเมิด ต่างๆเหล่านี้อันนี้เป็นการทำความเข้าใจกันนะครับเมื่อการประชุมครั้งที่แล้วผมก็ให้นโยบายไปแล้วนะครับก็ต้องปฏิบัติตามนั้นนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็อยู่ใน ตัวบทกฎหมายทั้งสิ้นนะครับไม่ได้อยู่นอกเหนือเลยนะครับ มาพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงเรื่องการดื่มสุราเวลานี้เนี่ยจังหวัดน่านเนี่ย ติดอันดับการดื่มสุรา1 ใน 10ของประเทศนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2547 คนน่านตั้งแต่อายุ15 ปีขึ้นไปเนี่ยดื่มสุราถึง 52.67% หมายความว่าคน100 คนเนี่ยดื่มสุราถึง50กว่าคนนะครับสูงที่สุดในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. 2547 พอถึงปีพ.ศ. 2548 ก็ลดลงนิดนึงครับจาก 52 เหลือ 48.8 นะครับปี 2551 2 ปีที่แล้วนะครับ ลดลงนิดหนึ่ง เหลือ 43.59% นะครับดื่มสุราลดลง แต่ว่าอัตราการดื่มสุราของชาวน่านนี่นะครับยังรุนแรงติดอยู่ใน1 ใน 10 อันดับของประเทศไทย เพราะว่าที่นี่มีโรงกลั่นสุราพื้นบ้านถึง314 แห่งเท่าที่สำรวจได้ นะครับกระจายกันอยู่ทุก15 อำเภอ โดยเฉลี่ยนี่นะครับ ชาวน่านดื่มสุรา ปีละนะครับโดยเฉลี่ย13 ลิตรนะ13 ลิตร เพราะฉะนั้นก็ยังพบว่ามีนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ไปดื่มอยู่ก็มี อีกส่วนหนึ่งก็ปรากฏว่ามีการ ติดสุราเรื้อรังก็มีนะครับนั่นก็เป็นผลต่อสุขภาพ เพราะว่าเมื่อดื่มสุราไปแล้วก็ขาดสติความยั้งคิด มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ตั้งครรภ์ ก่อนวัยก็มี เพศสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องทำให้เกิดปัญหาโรคเอดส์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วการดื่มสุราก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอุบัติภัย ด้านการจราจร โดยเฉพาะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับเราเสียชีวิต ถึง5 รายด้วยกันนะครับ และก็ทั้ง5 รายนี้นะครับก็เกิดจากปัญหาเรื่องของการดื่มสุราทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พบว่ามีผู้ติดสุราเรื้อรังในจังหวัดน่านของเราเนี่ยประมาณ เกือบพันรายนะครับ768รายเนี่ย เป็นแอลกอฮอลิซึม นะครับทำงานไม่ได้ครับ เพราะสุรานี่นะครับเป็นเหตุสำคัญแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาสังคมก็คือ ปัญหาครอบครัวการกระทำรุนแรงกับครอบครัว ขาดการยั้งคิดลูกเต้าต้องหนีออกจากบ้านเพราะพ่อแม่ทะเลาะกันโดยสาเหตุของสุรา นอกจากนั้นแล้วผู้ดื่มสุราก็ยังเป็นโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดในสมองโรคความดันโลหิตสูง นี่คือโรคโดยตรงโรคโดยอ้อมก็คืออุบัติเหตุจราจรกับโรคเอดส์นี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลดการดื่มสุราได้สังคมก็จะเป็นปกติสุข ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่นะครับ คนจังหวัดน่านของเราเนี่ย นะครับ เขาออกเฉลี่ยออกมาว่า ปีหนึ่งนี่เสียค่าใช้จ่าย ในการดื่มสุรากันมากถึงร้อยละ 1.18% ของรายได้ นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ เงินที่หามาก็ลงขวดกันหมดอันนี้ก็เป็นปัญหาสังคม มาเล่าท่านผู้ฟังได้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีนักดื่มเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเด็กและเยาวชนก็เห็นอยู่บางประปรายนะครับ แล้วก็ที่ดื่มกันโดยเฉพาะยิ่งบริษัทเครื่องดื่มทั้งหลายแอลกอฮอล์ทั้งหลายเดี๋ยวนี้เขาปรับกลยุทธ์ ในการตลาดการโฆษณาที่แฝงไว้ นะครับบางทีก็ผ่านการสนับสนุนมา ในด้านของกีฬาบ้างสนับสนุนมาอะไรต่างๆบ้าง แต่จังหวัดน่านเราก็ดีนะครับมีความเข้มแข็งในเรื่องนี้โดยเฉพาะยิ่ง กลุ่มฮักเมืองน่าน ภาคประชาสังคมต่างๆนี่ช่วยกันดี รณรงค์การลดละเลิกการดื่มสุราในงานประเพณีต่างๆโดยเฉพาะยิ่ง งานแข่งเรือที่ผ่านมาหรืองานแอวน่านกับงานกาชาด นะครับเราก็ไม่ให้มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานก็ได้ผลดีนะครับทุกคนก็มีความสุขในการมาเที่ยวมาชมก็ไปประเมินผลปรากฏว่า88%มีความพึงพอใจ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ เรียนท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับในเรื่องของสุรายาเมาซึ่งเป็นของไม่ดีเช้าๆอย่างนี้นะครับตั้งสติสมัยว่าจะไม่ดื่มอีกแล้ว ผมเองก็เลิกดื่มไปนานแล้วนะครับทั้งบุหรี่ทั้งสุราก็เลิกไปนานแล้ว มันไม่มีประโยชน์อันใดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ฟังที่ยังเลิกไม่ได้ก็ลองทบทวนตัวเองดู นะครับเลิกแล้วก็พบสวรรค์จริงๆนะครับ พูดถึงสวรรค์แล้วพูดถึงนรกบ้างนะครับข่าวแผ่นดินไหว ที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นหลายท่านคงติดตามกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผ่านเมื่อวันที่ 11 มีนาคมเวลาสักประมาณบ่ายๆนี่นะครับ ที่ญี่ปุ่นเกิดการขยับตัวของพื้นผิวโลกคือโลกของเราเนี่ยมันกลมฮะ ข้างล่างนี่ก็จะมีความร้อนระอุอยู่นะครับ การเคลื่อนไหวของเปลือกโลกเนี่ยมันก็จะมี การขยับตัวตลอดถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลง แต่ขยับตัวทีไรมันก็จะเกิดคลื่นในทะเลเขาเรียกว่าสึนามิ ปรากฏว่าที่เมืองมิยากิหรือมิยามินี่นะครับ มิยางิก็เรียกกันนะครับ เกิดสึนามิจากแผ่นดินไหวให้เกิดคลื่นสูงถึง10 เมตรความเร็ว800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำลายทรัพย์สินญี่ปุ่นเสียหายถึง7ล้านล้านบาทนะครับ ล้านสองครั้งนะครับ7ล้านล้านบาท ทั้งที่ประเทศญี่ปุ่นเราถือว่าเป็นประเทศสุดยอดทางเทคโนโลยี นะครับ มีเครื่องมือเตือนภัยทั้งหลายแต่ก็ไม่สามารถจะเอาชนะธรรมชาติได้ เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดแผ่นดินไหวทั่วโลกเวลานี้ ก็มีการจับตามองกันนะครับว่า มีที่ไหนบ้างอย่างไร นะครับ แล้วก็อันตรายไปกว่านั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันตรายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ย ทำให้โรงงานปรมาณูโรงไฟฟ้าโดยพลังนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นรั่วไหล นะครับแล้วยังมีคนไทยอาศัยอยู่นะครับที่ญี่ปุ่น พูดถึงเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับที่จังหวัดน่านของเราก็เป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งมีรอยเลื่อนพาดผ่าน ในพื้นที่ภาคเหนือ รอยเลื่อนที่ใหญ่ก็คือรอยเลื่อนแม่ฮ่องสอน กับรอยเลื่อนศรีสวัสดิ์นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่จังหวัดน่านของเราก็มีรอยเลื่อนแผ่นดินไหวอยู่ที่อำเภอปัว นะครับครอบคลุมจังหวัดน่าน แล้วก็บริเวณตอนเหนือของประเทศติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวแต่ว่ายังไม่เคย ไหวอย่างรุนแรงการวัดขนาดของแผ่นดินไหวเขาเรียกว่าริกเตอร์ ถ้า7ริกเตอร์ขึ้นไปเนี่ยทำให้อันตรายนะครับ แต่ล่าสุดมีการ เกิดแผ่นดินไหวที่ศูนย์กลางในประเทศลาว ห่างจากบ้านเราประมาณสัก80กิโลเมตร ที่แขวงชัยบุรีครับ เมื่อวันที่24กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไอ้ครั้งนั้นก็ได้ยิน ก็มีผลกระเทือนถึงจังหวัดน่านด้วยกันนะครับ ผมเองก็ได้รู้สัมผัสได้นะครับในช่วงวันที่24กุมภาพันธ์ตอนนั้นนั่งอยู่ชั้นล่างของบ้านเอ๊ะทำไม ไฟฟ้ามันวูบวาบแล้วก็อาการสั่นไหวเล็กน้อยมีอาการมึนหัว นะครับแต่ไหวไม่รุนแรงเพียง 5.4 ริกเตอร์นะครับในช่วงที่แผ่นดินไหวที่จังหวัดน่าน อย่างไรก็ดีนะครับเมื่อสักประมาณวันที่17มีนาคมก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาหลายท่านก็ตกใจนะครับคล้ายๆแผ่นดินไหว ที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ที่บ้านปรางพัฒนากับบ้านรองตำบลปัว ก็เกิดปรากฏการณ์คืออยู่ดีๆพื้นบ้านก็แตก ส่วนใหญ่ก็เป็นบ้านที่ ปูด้วย หินแกรนิตเนี่ยนะครับก็บิแตกออกมา ก็ให้ทางท่านนายอำเภอปัวคุณกำธรสุอรุณกับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านไปตรวจสอบดู นะครับปรากฏว่าพบว่าที่บ้านปรางพัฒนา2หมู่ที่8มีบ้านที่เกิดรอยร้าวขึ้นบริเวณห้องโถงกระเบื้องหลุดออกมาเป็นแถวหลายจุดผนังแตกเป็นรอยยาว โคนเสาแตกเป็นรอยเลื่อนของบ้านเนี่ยทั้งหมด11หลังด้วยกัน สอบถามจากผู้ที่อยู่อาศัยปรากฏว่าเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันคือเมื่อเวลาสัก 21 นาฬิกาต้นไป นะครับก็บ้านก็เป็นรอยแตกพื้นบ้านเป็นรอยปูนร้าวนะครับ ฝาผนังบางครั้งก็หล่นลงมาลงพื้น นะครับผู้อาศัยอยู่ก็ให้การว่า ได้ยินเสียงสิ่งของตกนะครับเหมือนคนลากไม้ในบ้านก็มี บางท่านก็กำลังดูฟุตบอลอยู่ได้ยินเสียงกระเบื้องแตกดังเปรี้ย นะครับ ก็ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วครับท่านฟังครับไม่ใช่แผ่นดินไหวนะครับ แต่เป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอากาศร้อนจัดมาเป็นหนาวเย็น ท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับช่วงสัก 2-3 วัน 17 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆอากาศร้อนๆเนี่ยนะครับร้อนจัดนะครับกลายเป็นหนาวจัดทันทีฉับพลัน ก็อาจจะเป็นผลกระทบอันหนึ่งทำให้กระเบื้องมันแตกก็เหมือนกับสิ่งที่มันขยายตัวแล้วกลับหดตัวเร็วๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสันนิษฐานแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ได้ให้ทาง หน่วยราชการทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาตรวจสอบก็ไม่มีแผ่นดินไหวไม่มีรายงานนะครับ ตรวจสอบแล้วก็เชื่อมั่นว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอากาศที่ร้อนจัดมาเป็นหนาวเย็น นะครับพี่น้องประชาชนก็อย่าได้ตื่นตระหนกนะครับกับเหตุการณ์เพราะไม่ใช่แผ่นดินไหวตรวจสอบไปยังกรม อุตุนิยมวิทยาแล้วเขาบอกว่าไม่มีแผ่นดินไหวในช่วงที่ผ่านมาในประเทศไทยของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นอกเหนือจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังมีเรื่องของปรากฏการณ์เรียกว่าพระจันทร์เต็มดวงขนาดใหญ่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าซุปเปอร์มูนเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 วัน นะครับก็มีปรากฏการณ์ขึ้นก็คือ ดวงจันทร์นะครับ มาอยู่ใกล้โลกที่สุดอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งเขาเรียกว่าซุปเปอร์มูนก็คือดวงจันทร์ขนาดใหญ่ ดวงจันทร์นั้นเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากโลกนี่ประมาณทัก 300,000 กิโลเมตรแต่คราวนี้โคจรมาอยู่ใกล้โลกมาก นะครับ ซึ่งก็ก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของการ ปรากฏการณ์ของดวงจันทร์ที่มีปรากฏการณ์คือน้ำขึ้นน้ำลงครับ ก็บางคนก็ลือกันว่าเพราะดวงจันทร์นี่แหละทำให้เกิดหายนะทั้งหลาย นะครับ แต่ความเชื่อคนโบราณเนี่ยก็ประหลาดเหมือนกันนะครับ คนพม่าเขาบอกว่าถ้ามองไปดวงจันทร์เนี่ยนะครับก็เห็น เหมือนกระต่ายนั่งกินข้าว ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันแต่คนพม่าก็เชื่ออย่างนั้นครับ คนพม่าเห็นเป็นคนแก่กำลังตำข้าวแล้วมีกระต่ายนั่งอยู่ข้างๆท่านลองสังเกตดูนะครับ นี่คนพม่าเขาเห็นกันนะครับเขาบอกว่าถ้ามองไปดวงจันทร์มีคนแก่กำลังตำข้าว แล้วก็มีกระต่ายนั่งอยู่ข้างๆเขาบอกว่า ตำนานเขาบอกว่า มีคนชรานะครับ รับจ้างตำข้าว มีหญิงแปลงร่างลงมาจากดวงจันทร์มาช่วยคนชราชายชราตำข้าวตำเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่ดวงจันทร์ คนไทยก็เห็นเป็นกระต่ายเหมือนคนพม่านะครับ เป็นกระต่ายบนดวงจันทร์นะครับ ก็จินตนาการกันไป แต่แท้จริงแล้วนะครับเมื่อพ.ศ. 2512 นีลอาร์มสตรองนักบินอวกาศของสหรัฐอเมริกามนุษย์อวกาศขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ ทำให้ความเชื่อทั้งหลายว่าดวงจันทร์มีกระต่าย ก็ จบ สิ้นนะครับไม่มีความเชื่อเหล่านี้อีกแล้วนะครับแต่นั่นก็เป็นตำนานนะครับเรื่องของดวงจันทร์ที่เขาเรียกว่า supermoon นะครับก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดวงจันทร์ก็ มีผลต่อแรงดึงดูดของโลกทำให้น้ำในพื้นผิวของโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้าง นะครับบางคนก็คาดการณ์นักหมอดูทั้งหลายก็คาดการณ์ในเรื่องของภัยพิบัตินะครับ ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะครับ ก็ฟังกันไว้ เพื่อเป็นการไม่ประมาท นะครับแต่ถ้ามันจะเป็น พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสได้ว่านัตตาคือมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพักกันว่ากันในเรื่องนี้ให้มันจบเลยนะครับท่านผู้ฟังครับโดยเฉพาะยิ่งความปรากฏการณ์ต่างๆนะครับที่ผมเล่าท่านผู้ฟังว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเกิด เรื่องของ คลื่นสึนามิแผ่นดินไหว คนตายไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา ที่ญี่ปุ่นมีคนไทยอาศัยอยู่ประมาณสัก 50,000 คน ส่วนหนึ่งเดินทางกลับมาแล้วครับ 4,000 คน หรือยังติดต่อไม่ได้ขณะนี้749 คนนะครับยังติดต่อไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน เฉพาะคนไทยนะครับ แล้วก็ที่เมืองมิยากิ ซึ่งเป็นเมือง ต้นเหตุของแผ่นดินไหวนี่นะครับ มีคนไทยอยู่ประมาณสัก300 คนไปรับจ้างทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ ขณะนี้ผมก็มีการรวบรวมเงินไปช่วยเหลือชาวญี่ปุ่นนะครับว่าจะเดินทางไปวันนี้ไปมอบที่กงสุลญี่ปุ่น ประมาณ 170,000 บาทรวบรวมกันได้นะครับหลายท่านด้วยกันที่บริจาคผ่านผมมา ก็จะนำไปให้ในบ่ายๆวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความ รุนแรงความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรื่องของอุบัติภัย ธรรมชาติ ภัยธรรมชาติสิ่งสำคัญคือการเกิดปัญหาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เมือง ฟุกุชิมะของญี่ปุ่นขณะนี้ก็มีการรั่วไหลของเตาปฏิกรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลานี้ประเทศไทยเรากำลังคิดจะทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่ก็ชักจะเริ่มลังเลเหมือนกันว่าถ้าทำไปเนี่ย นะครับมันเป็นผลดีหรือผลเสียนะครับ คนที่บอกว่าผลดีก็คือว่ามันเป็นพลังงานทดแทนเราไม่ต้องไปสูญเสียพลังงานอย่างอื่นเราไม่ต้องไปสร้างเขื่อน เราไม่ต้องไป ขุดดินออกมาผลิตไฟฟ้านะครับ เราใช้พลังงานนิวเคลียร์นี่นะครับ คนไทยบางส่วนก็มีความเห็นว่าน่าจะสร้างได้เพราะว่าประเทศไทยเราไม่อยู่ในวงแหวนแห่งไฟ นะครับประเทศไทยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีแผ่นดินไหวหรือถ้ามีก็ไม่เกิน7ริกเตอร์นะครับ ฝ่ายที่คัดค้านก็บอกว่าไม่ควรจะสร้างเพราะใครจะไปเสี่ยง นะครับควรจะเอาพลังงานอื่นมาใช้เช่น พลังงานทดแทนเช่นพลังงานถ่านหินหรือก๊าซในอ่าวไทย หรือไปซื้อไฟจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวของเราก็มีเขื่อนเยอะ หรือรณรงค์เรื่องการใช้พลังงานทดแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดความเห็นกันหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นก็กลับมามีผลกระทบกับความคิดความอ่านของ คนไทยเรานะครับ พูดถึงแผ่นดินไหวและพูดถึงพลังงานทดแทนเดี๋ยวช่วงที่2ผมจะเล่าให้ท่าน ผู้ฟังได้ฟังนะครับว่าไอ้พลังงานทดแทนที่ว่านี้จะทำกันอย่างไร เราสามารถทำพลังงานทดแทนได้หรือไม่ นะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องฟาร์มเห็ดที่อำเภอปัว แล้วก็ เรื่องของ เปเปอร์มาเช่สักครู่ครับ
โอ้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 เจ้าลิงแก้มใหญ่แก้มใหญ่เอาไว้ใส่ของกินกันเถอะ กักเก็บอาหารเก็บไว้ตั้งบ้านเถอะได้ตั้งเยอะได้ตั้งเยอะเก็บไว้ในแก้มลิง ถึงหน้าน้ำน้ำเนื้อไหลบ่าทะเลหนุนมาบวกกับพายุฝนแม่น้ำลำคลองจึงเริ่มเอ่อล้นละจึงท่วมจึงทนมิดเมืองมิดบ้านหาที่ลุ่มละให้น้ำไหลไปเก็บกักผักไว้อย่าให้มาระรานลิงมีแก้มมาไว้เก็บอาหารเราก็เก็บสายทานไว้ในแก้มลิง โอ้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 เจ้าลิงแก้มใหญ่แก้มใหญ่เอาไว้ใส่ของกินกันเถอะกักเก็บอาหารเก็บไว้ตั้งบ้านเถอะได้ตั้งเยอะได้ตั้งเยอะเก็บไว้ในแก้มลิง กล้วยจะเหลือกี่ใบ เก็บมาไว้ในแก้มลิง ข้าวโพดขนุนหน่อไม้ เก็บไว้ในแก้มลิง น้ำจะมาจากไหน เก็บเอาไว้ในแก้มลิง ไม่ให้ไปไหลท่วมใคร เก็บไว้ในแก้มลิง
พบกันในช่วงที่2ครับรายการผู้ว่ามาแล้วดำเนินการโดยผมเสนีติตเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นเพลงที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม พูดถึงเรื่องน้ำพูดถึงเรื่องดินพูดถึงเรื่องป่าท่านผู้ฟังครับ อีก300ปีเขาบอกว่าน้ำมันฟอสซิล ก็จะหมดไปจากโลกครับ น้ำมันฟอสซิลก็คือน้ำมันที่ท่านเติมตามปั๊มต่างๆนี่แหละครับ เรานำมาจากตะวันออกกลางแถวประเทศลิเบียอียิปต์ซาอุดิอาระเบียโลกอาหรับทั้งหลายเนี่ยเป็นแหล่งผลิตน้ำมัน เราก็น้ำมันมาจากประเทศเหล่านี้มากลั่นที่โรงกลั่นศรีราชา แล้วก็ส่งตามท่อบ้างส่งมาตามรถบรรทุกบ้างกระจายเข้ามาในพื้นที่ต่างๆอีก300ปีน้ำมันจะหมดแล้วครับ